เพื่อนๆรู้จักสิ่งนี้กันไหมคะ สิ่งนี้เรียกว่าหุ่นพยนต์ หุ่นพยนต์คืออะไรและมีที่มาอย่างไรเราจะพาไปทำความรู้จักกันค่ะตามตำราสมัยโบราณการสร้างหุ่นพยนต์นั้นเขาสร้างมาเพื่อการคุ้มครองป้องกันภัยช่วยให้แคล้วคลาด มีความเมตตามหานิยม ช่วยเรื่องทำมาค้าขาย แล้วก็ขอสิ่งใดมักจะได้สมดังปรารถนาเหมือนมีเพื่อนคู่คิด มิตรคู่กายที่ดีที่คอยคุ้มครองเราค่ะวัสดุที่ใช้ในการสร้างหุ่นพยนต์นั้นก็ทำได้จากหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นก้านใบลานหญ้าแพรก ไม้ไผ่ขี้ผึ้งจากที่เขาได้ทำการพันและปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่พิธีการปลุกเสกของชิ้นนั้นๆ เป็นการลงของค่ะ หุ่นพยนต์ตนนี้นะคะ ก็ได้เป็นของอาจารย์แจ้ที่ลูกค้าได้นำมาให้ซอได้ทำการออกแบบเลี่ยมในสไตล์แบบเรียบๆเกลี้ยงๆรูปแบบพอดีทรง จุดที่ยากที่สุดสำหรับการทำกรอบทองของรูปทรงที่มีความโค้งความหยักแบบนี้นะคะสำหรับงานชิ้นนี้นะคะ สิ่งที่ซอมองว่ายากที่สุดสำหรับช่างเลยก็คือการขึ้นโครงสร้างของตัวกรอบทองที่ให้ได้สัดส่วนในการเผื่องานพับมุมพับโค้งนะคะ ให้ออกมาได้พอดี แต่ที่ดูจะยากกว่าก็คือ ขั้นตอนของการพับเก็บขอบให้ได้ตามรูปทรงโดยส่วนโค้งส่วนเว้าต้องมีความเรียบร้อย และที่สำคัญกรอบเป็นกรอบทองแบบเกลี้ยงมันเงา เขาก็อาจจะเกิดความผิดพลาดด้วยการกรีดหรือรีดได้เห็นรอยได้ชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ความระมัดระวังมากๆเลยค่ะ จับมุมไหนจับนู้นจับนี้ก็จะเป็นรอยนิ้วมือนะคะ ถ้าใส่ถุงมือก็อาจจะลื่นขออนุญาตเป็นถือมือสดๆเลย หูห่วงทำการเบิ้ลทองให้หนา มีใบเปอร์เซ็นต์ทองแนบให้กับทุกชิ้นงานของลูกค้าลูกค้านำไปให้อาจารย์แจ้ทำการจานอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณมากๆที่จัดสุดกับ